ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอทุ่งสงนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชครับก็วันนี้เรามาดำเนินการในเรื่องของการเทคันหินนะครับ หน้างานก็เริ่มดำเนินการเทคันหินกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้างานกันครับ นี่ครับการเทคันหินนะครับก็ต้องปรับนะครับปรับพื้นนะครับ ปรับพื้นนะครับให้ได้ระดับก่อนนะครับ โดยที่ตัวนี้นะครับจอบเรานะครับจอบนี่ฮะก็จะมีขีดระดับไว้นะครับเพื่อการง่ายในการทำงานนะครับ พอขุด ถากหินเสร็จนะครับเราก็จะมาทาบระดับกันนะครับนี่ฮะ ทาบระดับกันนะครับ นี่ฮะ ว่าระดับตรงกับเอ็นไหมนะครับผม เพื่อสะดวกกับทีมงานของเรานะครับความสูงของคันหินเรา25เซนครับ อันนี้เหล็กปลอกนะครับตามมาตรฐาน เลยนะครับแล้วก็ใส่ลูกปูนเรียบร้อยนะครับ เหล็กปลอกนะครับก็เทคันหินต้องใส่เหล็กนะครับ ก็มีการใส่ลูกปูนเรียบร้อยนะครับทั้งด้านข้างด้านล่างนะครับเพื่อไม่ให้ เหล็กโดนดินนะครับแล้วก็ต้องคำนวณระยะให้ อมปูนด้วยนะครับในเรื่องของเหล็ก ตัว นี่ครับ แบบคันหินนะครับ เข้าแบบนะครับแบบเจาะรูนะครับนี่ฮะ คันหินก็เอาออกมาเราใช้ท่อ PVC เสียบเข้าไปในรูนะครับนี่ฮะรูนี้นะครับ นี่ฮะ ก็จะเห็นว่าคันหินเราเจาะรูนะครับเพื่อเพิ่มการระบายน้ำครับ ตรงนี้ เพิ่มการระบายน้ำ แบบคันหินก็ ต้อง ทา น้ำมันขี้โล้แล้วครับหรือน้ำมันเครื่องที่ใช้แล้วนะครับเพื่อไม่ให้เวลาแกะแบบเนี่ยเพื่อจะแกะแบบได้ง่ายนะครับ ก็เตรียมการนะเวลารื้อออกมาก็ต้องทำความสะอาดนะขัดนะครับด้านหน้าให้เรียบร้อยนะครับเพื่อการเทที่สวยงามนะครับ ขนาดที่นี่นะครับ28 คูณ 45 เมตรนะครับ หญ้าเทียมที่ใช้เป็นรุ่นพลาย50นะครับ งานที่นี่เป็นของวิทยาลัยเทคนิคทุ่งสงนะครับ เราก็ ดำเนินการแบบเต็มกำลังครับวางท่อนิวเดแล้วเสร็จแล้วนะครับก็ฝนตกนิดนึงครับ ฝนตกเครื่องจักรทำงานก็จะมีดินขึ้นมาเดี๋ยวเราต้องเอาเครื่องจักรเข้ามา ไล่เคลียร์ดินอีกนิดนึงนะครับ เพื่อความสวยงาม นี่ครับ งานหน้าฝนก็จะนิดนึงครับแต่ก็ต้องมีทักษะในการทำงานครับต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของดินที่จะไปอุดตันท่อต่างๆนะครับ ก็ ใช้ระยะเวลาอีกประมาณสัก เดือนครึ่งนะครับน่าจะจบงานครับ ที่นี่หน้าฝนนิดนึงครับเลทนิดนึง แต่ระยะเวลางานราชการเราได้มา3 เดือนนะครับก็เดือนครึ่งนี่ก็ยังไม่หมดสัญญาครับ ก็ อีกนิดเดียวครับ วางตัวนี้ให้จบครับก็ลงหินได้แล้วครับงานก็จะเร็วกว่าเดิมครับ ครับผม บ่อเราพักบ่อระบายน้ำเราก็วางหมดแล้วนะครับ เมนโฮต่างๆวางหมดแล้วนะครับ ครับผม ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจช่อง YouTube เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ